นาโอยะ อิโนอุเอะครับป้องกันแชมป์โลก 4 สถาบันได้สำเร็จหลังจากที่ TJ โดฮานี่มีอาการเจ็บหลังในช่วงต้นยก 7 จนต้องพ่าย TKO ไปนะครับคือรูปเกมก็ไม่มีอะไรหรอก นาโอยะก็ทุบมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็จังหวะก่อนที่จะเจ็บหลังนะก็โดนทุบหนักๆไปเหมือนกัน เจ้าตัวก็บอกขอเจ็บหลังไปก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จบน็อกไปนะครับจบ TKO ครับบอกตามตรงนะครับแฟนมวยที่รอดูไฟนี้ก็คงเหงาๆกันหน่อยนะเพราะว่ามันแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้สนุกไม่ได้สนานอะไรมากมายนักนะครับก็ยังโหดเหมือนเดิมครับ The Monster นาโอยะ อิโนอุเอะเจ้าของแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นครับให้พูดตามภาษามวยจะบอกว่าถล่มหมัดเอาชนะน็อกอดีตแชมป์โลกวัย 37 ปี TJ โดเฮนี่จากประเทศไอร์แลนด์ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นาโอยะก็ เกมมันไม่สูสีนะครับเกมมันไม่มีอะไรเลย นะครับแกก็อายุ 37 แล้วนะครับสำหรับโดเฮนี่ถอยหลังตั้งรับอย่างเดียวเลยพยายามดักต่อยท้องแหละแต่ทำอะไรไปนาโอยะก็ไม่สะดุ้งนะครับ สุดท้ายนาโอยะก็ทุบไปทุบไปนาโอยะเองก็ไม่ได้ดีใจไม่ได้อะไรมากมายครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ผิดเส้นเจ็บหลังพะนะโอ้ ไม่ไหวครับแบบนี้ครับก็ยังถือว่าโหดที่สุดครับรุ่น 122 ปอนด์แชมป์ WBA WBC WBO และก็ IBF ครับ ก็ป้องกันที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นรอขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์ได้เลยครับถ้าฝีมือขนาดนี้แล้วก็เห็นว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีรายการออกไปชกนอกบ้านบ้างแล้วเพราะว่าในบ้าน ไม่น่าจะมีใครอยากจะชกด้วยแล้วนะครับ ถือว่าโหดจริงๆนะครับด้านคู่อื่นๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอย่างโยชิกิทาเคอิครับเจ้าของแชมป์โลกก็มาโดนนับในยก 11 นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ต่อยอยู่ตัวเดียวนะครับถือว่าคมกว่าครบ 12 ยกก็ชนะคะแนนไปนะครับก็เป็น 2 คู่นะครับผล 2 คู่ที่เป็นการป้องกันแชมป์นำมาฝากกันครับนี่คือผลการแข่งขันนะครับนาโอยะ อิโนอุเอะปะทะ TJ โดเฮนี่ครับ